หลังจากเจอคลิปนี้ภายใน เจ็ด วันตัวของคุณนะครับ จะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านการเงินนะครับ ก่อนอัดคลิปวิดีโออาจารย์อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วว่าขอให้คุณคนที่โชคดีได้เลื่อนมาเจอคลิปนี้และตัวของคุณคือคนที่โชคดีนะครับอ่าแล้วก็อาจารย์ขออวยพรให้ผู้ที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับ หรือมาเจอคลิปนี้เจอกับความโชคดี มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงิน โชคลาภที่คุณหวังไว้ ขอให้ได้ ผลบุญที่คุณทำ ขอให้สำเร็จแก่ตัวคุณนะครับ มาสับสดๆจับสดๆกันหน้าวิดีโอดวงนี้จึงเป็นดวงแท้ของคุณ แล้วก็คำทำนายนี้คือสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกคุณนะครับ มาดูกันนะอ่าสับสดๆจับสดๆกันหน้าวิดีโอดวงนี้จึงเป็นดวงแท้ของคุณนะครับไพ่ใบแรกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณ โอ้ ตัวของคุณขึ้นไพ่สามเหรียญนะครับ สามเหรียญคือดวงดีทางด้านการเงิน การเงินเปิดนะครับ ถ้าใครจำหน้าไพ่ยิปซีได้นะครับ สามเหรียญจะเป็นรูปคนหนึ่งคนที่กำลังวาด วาดภาพนะครับ อยู่บน อยู่บนฝาผนังแล้วก็มีคนสองคนยืนมอง ดังนั้นสิ่งที่คุณคิดจะทำ สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณตั้งใจ และ อยากที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินหรือการงานหรือเรื่องอื่นๆ ขอให้มันสำเร็จนะครับ แล้วก็หน้าไพ่ไพ่ใบนี้ขึ้นไพ่เกี่ยวกับรถนะครับ รถคุณจะให้โชคนะครับ รถคุณจะให้โชค อ่า ใครที่ มีรถอยู่นะตอนนี้จอดอยู่ในบ้าน อาจจะเป็นของคุณหรือของคนในครอบครัวหรือของญาติพี่น้องนะครับ รถคันนั้นจะให้โชคคุณ แล้วก็ตัวของคุณเองนะครับ จะได้รับโชคทางการเสี่ยงดวงเกี่ยวกับรถนะครับ รถที่คุณขับ รถที่คุณขี่ รถที่คุณมีนะครับ จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายทางด้านการเงินได้ ไพ่สามเหรียญถือว่าโชคดีแล้วนะครับ ดวงคุณจะเปิดทางด้านการเงิน เปิดทางด้านโชคลาภ เปิดทางด้านทรัพย์สินนะครับ ตัวของคุณจะมีโชคเปิดทางด้านการเงิน อันนี้คำทำนายแรก ใบต่อไป โอ้โห คิงถือดาบนะ คุณมีเป้าหมายชัดเจนมากทางด้านการเงินนะครับ คุณอยากที่จะเป็นเศรษฐี อยากที่จะได้เงินก้อน จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าจริงนะ เม้นเงินที่คุณอยากได้ให้อาจารย์ดูหน่อย ว่าคุณอยากได้เงินเท่าไหร่ อาจจะเป็นหนึ่งล้านก็ได้ สองล้านก็ได้ในชีวิตนี้ สามล้าน สี่ล้านอะไรเท่าไหร่ เม้นมาให้อาจารย์ดูหน่อยนะครับ อ่า เป้าหมายของคุณอาจจะมีอยู่นะตอนนี้ แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้อยากได้เงินล้านอะไรขนาดนั้นนะ อยากแค่มีอยู่มีกิน ไม่ถึงกับรวยเป็นมหาเศรษฐีอะไรมาก แต่อยากพอมีพอกิน แบบไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับ มีกินมีใช้ไม่ขาด ดวงคุณอาจจะต้องการแค่นี้ก็ได้ แต่ล้วนแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ดีถ้ามาเจอไพ่ใบนี้ คิงถือดาบนะครับ การตัดสินใจคุณดี เป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้จะได้จะสำเร็จไม่น่ากังวลนะครับ แล้วก็ดวงของคุณ โอ้โห <coughs> ทุกคน ไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนะครับ บอกได้เลยว่าหมอดูหลายคนทักแล้วก็ถ้าขึ้นบนดวงใครนะครับ ดวงหนึ่งเหรียญเป็นดวงพลิกนะครับพลิกล็อก ปลดล็อก มีเรื่องราวฟุกๆเกิดขึ้นนะครับหนึ่งเหรียญความหมายของมันก็คือเรื่องราวฟุกๆทางด้านการเงิน เรื่องราวฟุกๆทางด้านการใช้ชีวิต เรื่องราวฟุกๆทางด้านการเงินเข้ามา ตัวของคุณหลังจากเจอคลิปนี้ในเจ็ดวันนะครับ ตัวของคุณจะได้รับข่าวดีทางด้านการเงิน จะได้ปลดล็อกทางด้านการเงินนะครับ แบบฟุกๆแบบที่คุณยังไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็ดวงของคุณเองจะเด่นมากในเรื่องการเงิน มีโชคใหญ่เข้ามา อาจารย์จับไพ่ไปสามใบ ไพ่เงินขึ้นสองใบแล้ว แล้วก็ไพ่สำเร็จขึ้นหนึ่งใบนะครับ ดังนั้นสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกกับคุณว่าตัวของคุณ โชคลาภ หวังอะไรเรื่องฟุกๆคุณจะได้นะครับ เด่นแน่นอนขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญใบต่อไปนะครับ โอ้โห เจ็ดดาบ สิ่งที่เฝ้ารอคอยจะสำเร็จ เงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้าคุณนะ เจ็ดดาบบอกได้เลยว่า สำเร็จแน่นอน เงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้านะ คุณมีสิ่งที่อยากได้ สิ่งที่อยากมี สิ่งที่อยากเป็น และมันจะสำเร็จตรงพื้นดวงของคุณนะครับ ดวงของคุณจะได้พบเจอกับโชคลาภข่าวดีทางด้านการเงินนะครับ เงินทองโชคลาภทรัพย์สินที่คุณอยากได้จะได้นะครับ แล้วก็ ขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญนะครับ บั้นปลายชีวิตของคุณนะ บั้นปลายชีวิตของคุณผู้ที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ บอกได้เลยว่าบั้นปลายชีวิตนะครับ รวยเฮงนะครับ อ่า หลังจากเจอคลิปนี้นะ อาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนได้รับโชคได้รับข่าวดี เพราะว่าจับไพ่เปิดไพ่ขึ้นมานะครับ มีแต่เรื่องราวดีๆ หนึ่งเหรียญคือเงินแบบฟุกๆ ภายในเจ็ดวันหลังจากนี้คุณจะได้เงินแบบฟุกๆนะครับ ต่อไปขึ้นสามเหรียญนะครับ สามเหรียญคือดวงเปิดโชคเปิดเปิดทางด้านการเงิน หรืออีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะได้รับข่าวดีนะครับ สามตัวท้ายก็ได้ โอ้โห เต็มๆเลย คิงถือดาบ สิ่งที่คิดสิ่งที่ตัดตัดสินใจดีนะครับ มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมาย เจ็ดดาบนะครับ เงินมากองอยู่ตรงหน้า แล้วก็คว้าโอกาสคว้าโชคไว้ได้ ล้วนแล้วแต่เป็นไพ่ที่ดีนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นไพ่ที่ดี แล้วก็ไพ่ขอบทองชุดนี้นะ บอกได้เลยว่าสำเร็จแน่นอน แล้วขอให้คุณได้รับเงินได้รับทอง โดยสรุปอาจารย์ขอไพ่อีกหนึ่งใบนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่สรุปให้หน่อยว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ สับสดๆจับสดๆกันหน้าวิดีโอ ขอให้ผู้ที่ฟังคลิปนี้ จนจบนะครับ ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ขอให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเขาอย่างโดยเร็ว โดยฉับพลัน ปัจจุบันทันด่วน ด่วนจีนะครับ อ่า หลังจากเจ็ดวันเปลี่ยนใหม่เป็นเจ็ดนาทีนะครับ หลังจากนี้โอ้โห ไพ่ของคุณนะครับ ขึ้นคิงถือเหรียญเห็นไหม ชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยการเงินที่ดี แล้วก็ดวงของคุณมีโชคลาภแล้ว ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ยืนยัน ไพ่การันตีแล้ว ตัวของคุณ จะได้รับข่าวดี จะได้รับโชคลาภอย่างปัจจุบันทันด่วน เจ็ดนาที เอ้ย เจ็ดวันไม่เอาแล้ว เจ็ดนาทีหลังจากนี้คุณได้เลยนะครับ แชร์คลิปนี้ออกไป เม้นว่าคุณอยากได้เงินเท่าไหร่ หรือเม้นตัวของคุณ แล้วตามด้วยคำว่ารวยก็ได้ หลังจากนี้คุณจะมีข่าวดี จะมีโชคดี จะมีโชคใหญ่เข้ามา และตัวของคุณนะครับ จะเป็นมหาเศรษฐีนะ ขึ้นไพ่คิงถือเหรียญแล้ว ตัวของคุณจะเป็นมหาเศรษฐี ถ้าเป็นผู้หญิงนะ จะมีคนเข้ามาเปย์ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่รวยมากๆ แต่ผู้เป็นผู้ชายนะครับ ผู้หญิงจะเข้ามาเปย์คุณ แล้วคุณจะหาเงินได้ง่ายมากๆ ถ้าเป็นผู้ชายนะ ขอให้คุณโชคดีดังคำทำนายนะครับ กดเม้นน้อมรับกดแชร์ ขอให้คุณดวงดี หลังจากนี้ภายในเจ็ดวัน การเงินคุณดีขึ้นครับ